วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 720C302 การวิจัยเบื้องต้นด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ผู้สอน Aj.Kaewjai อาภรณ์พิสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนบทที่ 7 การออกแบบงานวิจัยตอนที่ 1 เวอร์มา ได้นิยามการออกแบบการวิจัย เป็นกลยุทธ์ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการวิจัย เพื่อให้การวิจัยมีความสอดคล้อง ดังนั้นการออกแบบการวิจัยจึงไม่ใช่แค่การเลือกแบบการวิจัยให้เหมาะสมเท่านั้น เนื้อหาของบทเรียนนี้ประกอบไปด้วย 1. ความหมายและจุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัย 2. วัตถุประสงค์ของการออกแบบการวิจัย 3. ประโยชน์ของการออกแบบการวิจัย 4. การออกแบบกลยุทธ์งานวิจัย 5. การออกแบบกรอบแนวคิดการวิจัย 6. การตั้งคำถามงานวิจัยและสมมติฐาน 7. การออกแบบวิจัยเชิงปริมาณ และ 8. การออกแบบวิจัยเชิงคุณภาพ หัวข้อแรก ความหมายและจุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัย มีเนื้อหาดังนี้ สุชาติ ประสิทธิ์รัตนสิน ให้ความหมายการออกแบบการวิจัยหมายถึงการกำหนดกิจกรรมและรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆที่ผู้วิจัยจะทำ วิธีการและแนวทางต่างๆที่จะใช้เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลจากประชากรเป้าหมาย หรือจากตัวอย่างของประชากร ผ่องพรรณ ไตรมงคลกูล และสุภาพ ฉัตราภรณ์ ให้ความหมายการออกแบบการวิจัย เป็นการวางโครงสร้างและกรอบการวิจัยครอบคลุมตั้งแต่การกำหนดปัญหาการวิจัย การวางกรอบตัวแปร การวิเคราะห์ข้อมูล และการสรุปผล กล่าวโดยสรุป การออกแบบการวิจัย คือการวางแผนการวิจัย โดยการกำหนดกลวิธี รูปแบบ ขอบเขต และแนวทางการวิจัย ให้ครอบคลุมตั้งแต่การกำหนดปัญหาวิจัย การวางกรอบตัวแปร แผนการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล เพื่อให้สามารถหาคำตอบปัญหาวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด จุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัย มีดังนี้ 1. เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาการวิจัยที่ถูกต้อง ชัดเจน และมีความเที่ยงตรง น่าเชื่อถือ โดยการสร้างกรอบแนวคิดการวิจัยที่ระบุความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ศึกษา เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการเก็บรวบรวมข้อมูล หรือการวิเคราะห์ข้อมูล 2. เพื่อควบคุมความแปรปรวนหรือความแตกต่างของตัวแปรในการวิจัย โดยใช้แนวทาง 3 ประการ ดังนี้ 1. ศึกษาให้มีความครอบคลุมขอบเขตของปัญหาการวิจัยให้มากที่สุด 2. ควบคุมอิทธิพลของตัวแปรที่ไม่อยู่ในขอบเขตของการวิจัย แต่มีผลกระทบต่อผลการวิจัยให้ได้มากที่สุด 3. การลดความคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด 3. เพื่อให้การดำเนินการวิจัยเป็นระบบ การออกแบบการวิจัยจะต้องระบุขั้นตอนในการดำเนินการที่ชัดเจน ต่อเนื่อง เพื่อความสะดวกต่อการติดตาม ตรวจสอบความก้าวหน้าและปัญหา อุปสรรคที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง และ 4. เพื่อความประหยัดในการวางแผนการใช้งบประมาณ แรงงาน และกำหนดเวลา ควรกำหนดอย่างเหมาะสม มีเหตุผล จะทำให้การดำเนินการวิจัยสามารถดำเนินการไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หัวข้อที่ 2 วัตถุประสงค์ของการออกแบบการวิจัย ในการออกแบบการวิจัยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่ 2 ประการ 1. เพื่อให้ได้คำตอบปัญหาการวิจัยที่ถูกต้อง ตรงประเด็น หรือตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เที่ยงตรง เชื่อถือได้ เป็นปรนัย และประหยัดที่สุด 2. เพื่อควบคุมความแปรปรวนของตัวแปรในการวิจัย หัวข้อที่ 3 ประโยชน์ของการออกแบบการวิจัย การออกแบบการวิจัยมีประโยชน์ดังนี้ 1. ทำให้ผู้วิจัยควบคุมค่าความแปรปรวนต่างๆได้อย่างถูกต้อง 2. ช่วยให้ผู้วิจัยเห็นแนวทางในการดำเนินการวิจัย อันจะนำไปสู่การตอบคำถามหรือการพิสูจน์สมมติฐานที่กำหนดไว้ 3. ช่วยให้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเวลา กำลังคน และงบประมาณที่ต้องใช้ 4. ช่วยให้การกำหนดขนาดหรือสภาพเครื่องมือที่ใช้ในเรื่องนั้นได้อย่างเที่ยงตรง และมีความน่าเชื่อถือ 5. ช่วยให้เกิดความตระหนักเกี่ยวกับผลที่ได้ว่า สามารถนำมาสร้างเป็นหลักการทั่วไปได้มากน้อยเพียงใด หัวข้อที่ 4 การออกแบบกลยุทธ์งานวิจัย การกำหนดกลยุทธ์การวิจัย คือการออกแบบการวิจัยระดับบนหรือภาพกว้างของงานวิจัย อย่างมีหลักการ เป็นเหตุเป็นผล เพื่อตอบคำถามงานวิจัย ซึ่งจะแตกต่างไปตามรูปแบบและชนิดของงานวิจัย การกำหนดกลยุทธ์งานวิจัย คือการนำปัญหาการวิจัยมากำหนด 5 ประเด็นหลัก คือ 1. คำถามงานวิจัย ตั้งคำถามการวิจัยแบบกว้างๆ เพื่อค้นหาทฤษฎีพื้นฐาน แนววิธีวิจัย การค้นหาคำตอบ 2. ทฤษฎีพื้นฐาน ทฤษฎีพื้นฐานที่สนับสนุนแต่ละคำถามการวิจัย เพื่อการค้นหาคำตอบ หรือการสร้างองค์ความรู้ 3. แนวทางหาคำตอบ คือการกำหนดชนิดงานวิจัย รวมทั้งรูปแบบการดำเนินงาน และวิธีการเก็บข้อมูล เพื่อกำหนดพื้นที่หรือสภาพแวดล้อมของการวิจัย สำหรับแนวทางหาคำตอบ ประกอบด้วย 1. การรับรู้ ซึ่งจะได้รับข้อมูลด้วยความเชื่อหรือความเคยชิน 2. การหยั่งถึง เป็นกระบวนการได้ข้อมูล โดยไม่ได้ใช้หลักการของเหตุและผล หรือการอนุมาน 3. การได้ข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. การได้ข้อมูลด้วยกระบวนการเป็นเหตุเป็นผล ได้รับจากการสังเกตการณ์ และ 5. การได้รับข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นการได้รับข้อมูลโดยประสบการณ์ ด้วยการสังเกตการณ์ การกำหนดกลยุทธ์งานวิจัย ประเด็นที่ 4 เครื่องมือการวิจัย เครื่องมือ คืออุปกรณ์ ชิ้นงาน หรือแบบสอบถาม บทสัมภาษณ์ หรือบทสังเกตการณ์ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูล หรือหลักฐาน เพื่อตอบคำถามงานวิจัย ประเด็นที่ 5 วิธีการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล วิธีการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือหลักฐานในการนำไปสู่การตอบคำถามของงานวิจัย จะสอดคล้องกับแนวทางการค้นหาคำตอบ หรือชนิดของงานวิจัย เครื่องมือการออกแบบกลยุทธ์การวิจัยที่ได้รับความนิยม คือ 1. การใช้ตารางสรุปปัญหา คำถามงานวิจัย และแนวทางการหาคำตอบ การใช้ตารางจะแสดงความสัมพันธ์ของปัญหา ของประเด็นการวิจัยที่ทำการศึกษา เชื่อมโยงกับการตั้งคำถามวิจัย หรือสมมติฐาน และแนวทางในการหาคำตอบการวิจัย ในลักษณะโครงสร้างแบบแมทริกซ์เพื่อสรุปคำถามการวิจัย และแนวทางการหาคำตอบงานวิจัย หรือวิธีวิจัยในแต่ละประเด็น 2. การใช้แผนภาพค้นหาปัญหาคำถามงานวิจัย และแนวทางการหาคำตอบ การใช้แผนภาพสรุปการค้นหาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และแนวทางการหาคำตอบ นิยมใช้แผนผังสรุปความคิด ที่เอาประเด็นปัญหาแต่ละประเด็นมาแตกกิ่งก้าน หาคำตอบงานวิจัย ทฤษฎี และแนวการหาคำตอบ ตัวอย่างตารางเชื่อมโยงปัญหาการวิจัย คำถามงานวิจัย ทฤษฎีสนับสนุน และแนวทางการหาคำตอบการวิจัย จะเห็นได้ว่าจากตารางนี้จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 คือปัญหาการวิจัย คอลัมน์ที่ 2 เป็นคำถามการวิจัย คอลัมน์ที่ 3 เป็นทฤษฎีสนับสนุน คอลัมน์ที่ 4 เป็นวิธีวิจัย คอลัมน์ที่ 5 เป็นการเก็บหรือการวิเคราะห์ข้อมูล สำหรับปัญหาที่ 1 สมาชิกทีมพัฒนาระบบสารสนเทศ ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นในการค้นหาความต้องการของระบบ แบ่งออกเป็น 2 คำถาม คำถามวิจัยที่ 1 การแสดงความคิดเห็นในการค้นหาความต้องการของระบบ แบบส่งความคิดเห็นสู่กระดานระดมความคิดเห็นออนไลน์ มีความเหมาะสมกับทีมพัฒนาระบบอย่างไร คำถามวิจัยที่ 2 การแสดงความคิดเห็นในการค้นหาความต้องการของระบบ แบบส่งความเห็นสู่กระดานระดมความคิดเห็นออนไลน์ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พัฒนาระบบสารสนเทศได้อย่างไร จากนั้นเราจะทำการค้นหาทฤษฎีสนับสนุน ซึ่งสำหรับคำถามข้อแรก เราสนใจในเรื่องของพฤติกรรมการสื่อสารของบุคคลสายเทคโนโลยี ส่วนสำหรับคำถามที่ 2 ทฤษฎีสนับสนุนจะเป็นเรื่องของปัจจัยสำคัญในการพัฒนาระบบสารสนเทศ และประสิทธิภาพการพัฒนาระบบสารสนเทศ จากนั้นไปค้นหาในส่วนของวิธีวิจัย จะเห็นได้ว่าทั้งสองคำถาม เราจะใช้วิจัยปฏิบัติการ โดยการพัฒนาระบบกระดานระดมความคิดเห็นออนไลน์ ให้กับทีมพัฒนาระบบได้เลือกใช้ โดยเราจะมีกลุ่มตัวอย่างได้ทดลองใช้ จากนั้นเราจะทำการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งในคำถามแรก เราจะต้องทำการสร้างรายงานการดำเนินการค้นหาความต้องการของระบบ ผ่านกระดานระดมความคิดเห็นออนไลน์ การสังเกตการใช้งานกระดาน และประเมินความพึงพอใจหลังจากการใช้กระดาน ส่วนคำถามที่ 2 จะเป็นการสังเกตการใช้งาน และการประเมินประสิทธิภาพการใช้กระดานระดมความคิดเห็นออนไลน์ ในการจัดหาความต้องการของระบบ ตัวอย่างตารางเชื่อมโยงปัญหาการวิจัย คำถามงานวิจัย สมมติฐานการวิจัย และวิธีวิจัย ตารางนี้จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 ปัญหาการวิจัย คอลัมน์ที่ 2 เป็นทฤษฎีสนับสนุน คอลัมน์ที่ 3 จะเป็นคำถามงานวิจัย คอลัมน์ที่ 4 จะเป็นสมมติฐาน และคอลัมน์ที่ 5 จะเป็นวิธีวิจัย ซึ่งปัญหาการวิจัยปัญหาที่ 1 นักศึกษาไทยเรียนรู้แบบไม่มีการโต้ตอบและการตั้งประเด็นการอภิปรายแลกเปลี่ยน ทฤษฎีสนับสนุน การเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ การเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ จากนั้นมาที่การตั้งคำถามงานวิจัย แบ่งออกเป็น 2 คำถาม คำถามวิจัยที่ 1 นักศึกษาสามารถพัฒนาการเรียนรู้แบบโต้ตอบและตั้งประเด็นขึ้นได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีเว็บ 2.0 สนับสนุนการเรียนรู้ สำหรับคำถามวิจัยที่ 2 นักศึกษาที่มีความสามารถทางคอมพิวเตอร์แตกต่างกัน สามารถพัฒนาการเรียนรู้แบบโต้ตอบผ่านบริการเว็บ 2.0 ได้ จากนั้นไปที่สมมติฐาน สำหรับสมมติฐานของคำถามวิจัยที่ 1 นักศึกษาไทยมีทักษะการเรียนรู้แบบโต้ตอบเพิ่มขึ้น เมื่อเรียนรู้แบบมีบริการเว็บ 2.0 เสริมในการเรียนรู้ ส่วนสมมติฐานของคำถามวิจัยข้อที่ 2 มี 2 ข้อ ข้อที่ 1 นักศึกษาที่มีความสามารถทางคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างกัน สามารถพัฒนาการเรียนรู้แบบโต้ตอบ ผ่านบริการเว็บ 2.0 ได้เท่ากัน 2. นักศึกษาไทยที่เรียนสาขาวิชาแตกต่างกัน มีทักษะการเรียนรู้แบบโต้ตอบด้วยบริการเว็บ 2.0 เท่ากัน จากนั้นไปที่วิธีวิจัย ซึ่งจะทำการทดลองและทำการเก็บข้อมูลด้วยแบบสอบถามและการสังเกตการณ์เหมือนกันทั้งสองคำถามการวิจัย ตัวอย่างการใช้แผนภาพความคิดออกแบบกลยุทธ์การวิจัย จะเห็นได้ว่าตรงกลางจะเป็นเรื่องของเว็บ 2.0 สามารถปรับลักษณะการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ให้เป็นการเรียนรู้แบบโต้ตอบเชิงวิเคราะห์ ซึ่งจะพบว่ามี 2 ปัญหาด้วยกัน ปัญหาแรก นักเรียนไทยมีลักษณะการเรียนรู้แบบไม่โต้ตอบ ปัญหาที่ 2 วัฒนธรรมไทยทำให้นักเรียนไทย เรียนแบบไม่แสดงความคิดเห็นโต้แย้ง สำหรับปัญหาที่ 1 เราจะต้องมีทฤษฎีในการสนับสนุน ทฤษฎีที่เรานำไปใช้ก็คือ คุณลักษณะของคนรุ่นใหม่ การเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ แล้วก็เว็บ 2.0 และนำมาสู่คำถามที่ 1 เว็บ 2.0 สามารถส่งเสริมการเรียนรู้แบบโต้ตอบให้นักเรียนไทยได้หรือไม่ อย่างไร เสร็จแล้วก็จะนำไปสู่วิธีการวิจัย โดยการพัฒนาเว็บ 2.0 ให้นักเรียนได้ใช้เว็บ 2.0 และประเมินลักษณะของการเรียนของนักเรียน ส่วนปัญหาที่ 2 วัฒนธรรมไทยทำให้นักเรียนไทยเรียนแบบไม่แสดงความคิดเห็นโต้แย้ง เราก็ต้องไปหาทฤษฎีสนับสนุนในเรื่องของวัฒนธรรมไทย คุณลักษณะของคนรุ่นใหม่ เว็บ 2.0 จากนั้นตั้งคำถาม คำถามที่เราใช้ก็คือเว็บ 2.0 สามารถสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้แบบการแสดงความคิดเห็นโต้ตอบได้ ซึ่งจะไปสู่วิธีวิจัยโดยการพัฒนาเว็บ 2.0 ให้นักเรียนได้ใช้เว็บ 2.0 นั้น และประเมินลักษณะของการเรียนของนักเรียน เนื้อหาในบทที่ 7 การออกแบบการวิจัยตอนที่ 1 จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในตอนที่ 2 ในหัวข้อการออกแบบกรอบแนวคิดการวิจัย